เรามาดูนะครับเฉลยในแบบฝึกหัดข้อที่ 7 นะฮะในบทที่ 3 Class Object and Method นะครับ ในข้อที่ 7 นั้นเนี่ยนะครับเขาให้เราสร้างคลาส ที่ชื่อว่า xy point นะครับเพื่อใช้ในการเก็บตำแหน่งใน Cartesian coordinate นะครับ xy นะฮะโดยที่ xy เป็น integer นะครับแล้วก็ให้ define ตัว method นะครับ เพื่อใช้ในการเซตค่า x และค่า y นะครับแล้วก็เขียน method ในการอ่านค่าออกมาด้วย นะครับแล้วก็เขียนโปรแกรมเพื่อ implement ตัว class ด้วย เอาละนะครับ สำหรับวิธีการนะฮะเราต้องการสร้างคลาสชื่อว่า xy จำได้ไหมฮะว่าที่เราเน้นกันเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราพูดถึงตัว source code ที่เป็น Objective-C นั้นเนี่ยนะครับ พูดถึงตอนเขียนตัว class นั้นเนี่ย นะครับ คลาสจะประกอบด้วยองค์ประกอบ 3 ส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่เป็น อะไรครับ Interface ใช่ไหมครับ Interface Implementation แล้วก็ส่วนที่เป็นโปรแกรม นะฮะเดี๋ยวผมสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาสักโฟลเดอร์หนึ่งก่อนนะครับเอาเป็น ex ตั้งชื่อนิดนึงครับตั้งชื่อเป็น ex 07ก็แล้วกัน ex 07นะฮะ เอาละนะครับแล้วก็ผมก็เซฟไฟล์เก็บไว้ที่ ex 07นะครับ ไฟล์ที่ต้องการเซฟก็ชื่อ main.m นะฮะ โอเค เอาละนะเรามี main.m แล้ว ทีนี้ ถ้าเกิดต้องการสร้างคลาสจำได้ไหมฮะให้เริ่มจากอะไรครับให้เริ่มจากส่วนที่เป็น interface นะครับก็ add อะไรครับ interface ใช่ไหมฮะ add interface แล้วก็บอกว่าอะไร ชื่อของคลาสใช่ไหมครับก็คือ xy point xy point เป็นอะไรครับ subclass ของ ns object นะฮะเป็น subclass ของ ns object เมื่อคุณเปิด interface เสร็จนะครับคุณจะต้องปิด interface ด้วยอะไรครับ preprocessor end นะฮะ end นะฮะ end เพื่อจะบอกว่าตอนนี้ฉันต้องการปิดละ ทีนี้เนี่ยนะครับต่อมา ที่เราต้องสร้างต่อใน interface ก็คือส่วนที่เป็น property ใช่ไหมฮะหรือว่า class member นะครับ ก็เปิดวงเล็บปีกาปิดวงเล็บปีกาไว้นะครับแล้วก็ประกาศว่าเป็น integer x ใช่ไหมครับ แล้วก็ integer y ตอนนี้เราได้ละ class xy point นะฮะ class xy point มีตัวแปร x และตัวแปร y เป็นสมาชิก ทีนี้เนี่ยต้องการทำต่อก็คือว่าแล้วคุณจะ get กับ set ของมันได้ยังไงใช่ไหมฮะ accessor mutator นะครับก็เพิ่ม method เข้าไป วิธีการเพิ่ม method ก็คือลบวงเล็บใช่ไหมเราเปิดวงเล็บ void ในกรณีที่เราต้องการ set ก็เป็น set x นะฮะ set x colon อะไรครับ type ที่ต้องการส่งเข้าไปในกรณีนี้ integer x นะฮะแล้วก็ y บ้างนะฮะก็จะเป็น y นะฮะ set y colon i integer y นะครับ เอาละมี method set แล้วต้องมี method get ใช่ไหมครับ มี method ก็ต้องมี method set ก็ต้องมี get ก็เหมือนเดิมครับก็อะไรครับเปิดวงเล็บแล้วก็ get เป็นอะไร get return ค่าใช่ไหมฮะก็คือดูที่ property ตัวมันนะฮะ property ตัวมันเป็นอะไร property มันเป็น integer ใช่ไหมฮะ integer ดังนั้นก็ return integer ครับ ก็ x นะฮะx แค่นี้นะฮะแล้วก็ลบ integer y เอาละ เพิ่มอีกสัก method หนึ่งเพื่อจะให้แสดงผลว่าตอนนี้ตำแหน่งของมันคืออะไร นะฮะก็จะเป็น void นะฮะแล้วก็ method ชื่อว่า print เอาละ3 method พอไหม น่าจะพอนะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมของเรา ทีนี้มาถึงส่วนที่2ของการเขียนโปรแกรมนะครับก็คือส่วนที่เป็น implementation ใช่ไหมครับ ส่วนที่เป็น implementation ทำไงนะฮะ เทคนิคง่ายๆนะฮะก็คือ copy เลยนะครับ interface มีอะไรอยู่คุณ copy ลงมาเลยฮะ อ้าวลืมอะไร ใส่ก่อน implementation นะฮะ implementation ตรงนี้ใส่อะไรครับถัดจาก implementation ใส่อะไร ใส่ชื่อ class ใช่ไหมฮะ xy point xy point แล้วก็อย่าลืมครับเปิด implementation ต้องปิด implementation เห็นไหม หลังจากนั้นก็เอาสิ่งที่ method ที่เราก๊อปมาจากส่วน interface เนี่ยมาใส่ตรงนี้ซะ นะฮะแล้วอย่าลืมครับใช้เทคนิคง่ายๆครับเปลี่ยนเครื่องหมาย semicolon ให้กลายเป็น วงเล็บปีกกาซะนะครับเปลี่ยนทั้งหมดก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย โอเคเอาละครบแล้วนะครับครบละ มาดูต่อนะฮะ set x ก็ไม่ต่อการ set ใช่ไหมครับก็คือเอา x ที่เป็นตัวแปรปัจจุบันที่เป็น member นะครับตามส่งด้วย รับค่าจากตัว parameter นะฮะ x นะฮะแบบนี้เลย y เท่ากับ underscore y แล้วก็อะไรเอ่ย x ใช่ไหมครับก็ return x ออกมาเลยแล้วก็ return y หาคำสั่ง print ทำไงดี nslog ครับ nslog แล้วก็ assign เปิดวงเล็บปิดวงเล็บซะเพราะเราต้องการให้มันอยู่ในรูปแบบของ Cartesian ใช่ไหมฮะ Cartesian coordinate นะครับก็จะเป็น %i comma %i แล้วคุณต้องการส่งอะไรออกมาครับ x และก็ y โอเคเรียบร้อย นะฮะก็จะได้ method print ออกมาแล้ว เห็นไหมวิธีการคิดนะฮะถ้าเกิดคิดเป็นระบบเนี่ยหนึ่งก็คือ สร้าง interface ก่อนพอสร้าง interface เสร็จแล้วก็สร้างส่วนที่เป็น implementation แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือมาสร้างส่วนที่เป็น โปรแกรม ทีนี้โปรแกรมเนื่องจากว่าไอ้บนเครื่องที่เราใช้นั้นเนี่ยนะครับเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับดังนั้นการเขียนเรื่องของ auto release pool จากแบบเดิมเนี่ยในนี้มันเปลี่ยนไปละ ก็อย่างงงกันแล้วกันนะฮะก็ถ้าเกิดเครื่องยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ก็จะเป็น ns auto release pool ดอกจัน pool เท่ากับเปิดวงเล็บ square bracket 2อันอะไรเงี้ยนะ แต่ในกรณีนี้มัน auto release pool จัดการให้ละนะครับ มาสร้าง object ครับ ก็ เหมือนกับทุกภาษาก็คือต้องเอา type ของ object ตัวนั้นขึ้นมาก่อนก็คือตัวชื่อ class มันคือ xy point นะฮะ xy point reference point เท่ากับ xy point นะฮะ xy point allocate ก็คือจองหน่วยความจำแล้วก็ สร้างมันซะ init init อย่าลืมนะครับ สร้าง object ต้อง ปล่อย object คืนกลับไป รักฉันถ้าเกิดไม่สนใจฉันก็ปล่อยฉันไป ไปละ release ไปละ โอเค มาต่อนะครับ กำหนดจุด นี่point มาเลย point set x colon ตำแหน่งที่10ก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ point set y colon 25แมวตรงนี้ได้ละ เสร็จก็สั่ง print point print เรียบร้อยนะครับจบ นะฮะลองรันดู ผลเป็นยังไง มันจะต้องพิมพ์ 10,25 เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ 10,25 โอเคแล้วแสดงว่าสิ่งที่เราสร้างถูกต้อง จากแบบฝึกหัดที่ให้ไปนะที่เป็นการบ้านนั้นเนี่ยนะฮะข้อ7นั้นเนี่ยนะครับต้องการวัดอะไรนะฮะต้องการวัดเพียงแค่ว่าคุณสร้างคลาสเป็นหรือเปล่า แล้วคุณเรียกใช้คลาสเป็นหรือเปล่า นะฮะจำไว้เสมอนะครับ การที่จะสร้างคลาส1คุณต้องสร้าง interface ให้เสร็จพอสร้าง interface เสร็จเรียบร้อยก็สร้างส่วนที่เป็น implementation แล้วถึงค่อยเขียนเป็น ตัวโปรแกรม นะฮะก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการ